สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราพากินครับผม อยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลย <laughs> ตอนแรกให้สั่งร้านหนึ่งโอ้โหรออยู่นานมากตอนแรกบอกว่า28นาทีก็จะรอนะไปไปมามาไม่มีคนส่งออเดอร์ แต่ก๋วยเตี๋ยวต้องกินร้อนๆไงมา อันนี้ชื่อร้านอะไรวะบังรถ ก๋วยเตี๋ยวเรือตลิ่งชันใช่ไหม ใช่ป่ะโบ
ใช่ค่ะ
มีชื่ออย่างเงี้ยเลยใช่ไหมบังรถ ก๋วยเตี๋ยวเรือตลิ่งชันหมูใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกสูตรน้ำข้นตลิ่งชัน
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกสูตรน้ำข้นตลิ่งชันบังรถ ก็เลย งงว่าก็เลยถามโบบอกเอ้ยเขาเป็นอาบังแล้วเขาขายหมูด้วยเหรอวะโบก็บอกว่า ชื่ออย่างเงี้ยแหละมันก็คือชื่ออย่างเงี้ยเลขสวยนะบอกเลย อ่ะ เดี๋ยวนี่กากหมู25 บาท แล้วก็ อันนี้เป็นเส้นเล็กโอ้เยอะอยู่นะอันนี้55 บาทเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือ55 บาท โอ้มีแยกผักมาให้ด้วยมี ถั่วงอกใบ อันนี้เป็นเส้นใหญ่2ถุงเลยนะ ได้โค้ดส่วนลดมาเท่าไหร่
ก็ส่วนลดค่าส่ง
ทั้งหมดเท่าไหร่
135
135 บาทเนี่ยพร้อมส่งทั้งหมด คุณโบเขากินไปแล้วเดี๋ยวเราให้เขาชิมด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเทก่อน ก็ยังร้อนอยู่นะเนี่ยนี่รออยู่สักแป๊บนึงแล้วเนี่ยมา เทเลยแล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตเทแป๊บนึงนะฮะอันนี้เป็นเส้นเล็กน้ำตกหมูอันนี้เป็นเส้นใหญ่น้ำตกหมูเนาะ แล้วก็กากหมูเนี่ย25 บาทแต่ถ้ากินที่ร้านอาจจะถูก เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงฮะใช้ได้หรือเปล่า เพื่อนๆดูน้ำดิน้ำแบบสูตรเด็ดจริงนะดูเลยมันคักๆแบบเขาปรุงมาเลยมั้งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเทก่อน เติร์ดอินเสิร์ต น้ำก็ไม่ได้เยอะมาก อ่ะเรียบร้อยเพื่อน อ่ะน่ากินไหม อ่ะ จริงๆเราก็ซื้อไมโครเวฟมาใหม่แล้วด้วยเราลืมไปถ้าอยากให้ร้อนอีกกว่านี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราขอชิมรสชาติก่อนแล้วกัน ว่าเป็นยังไงฮะครั้งแรกครับร้านนี้บังรถก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด ตลิ่งชันเนี่ย อะไรนะชื่อเต็มเขาอะไรนะ
บังรถ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกสูตรน้ำข้นตลิ่งชัน
อ๋อสูตรน้ำข้นตลิ่งชันด้วยฮะไม่ได้เขียนว่ารสเด็ดเนาะ สูตรน้ำข้นตลิ่งชันบังรถใช่ไหม
บังรถ
งงมากเลยอาจจะแบบไปจอด
บังรถเขา
หน้าร้านเขาหรือเปล่าแบบแล้วก็ไปบังคือหน้าร้านเขาไปบังรถคนอื่นหรือเปล่าก็เลยชื่อร้านบังรถแปลกดี <laughs> ใครมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาเพื่อนมาทานกันครับมื้อเช้าเพื่อน มื้อเช้าเวลานี้อีกแล้วเรากินข้าวไม่ตรงเวลาบางทีก็ ต้องกินให้ตรงเวลานะบางทีมันจะเป็นโรคกรดไหลยงไหลย้อนอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอ่ะ มาทานข้าวกัน ทานข้าวอะไรวะก๋วยเตี๋ยว นั่นแหละก็เรียกแบบรวมๆแบบทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวกันครับนี่ยางวงนี่ต้องเก็บไว้นะนโมเห็นนี่ เอามาใส่กระปุกไงกระปุกใส่ยางวงอะ ชิมเลย หน้าตาเป็นยังไงบ้างดูดิ55 บาทถ้ากินที่ร้านก็น่าจะถูกกว่านี้อยู่แล้วเพราะว่านี่เขามีค่าส่งอยู่แล้วเนาะ ก็ มาประมาณ20 นาทีได้แล้วมั้งมัวจะแบบ รออยู่แป๊บหนึ่ง มาคุณโบมาชิมกัน เยอะอยู่นะ55 บาทอะ เส้นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเวฟใหม่ก็ได้มาให้ร้อนๆ อ่ะเดี๋ยวขอชิมน้ำอ่ะสลับกล้องหน้าก่อนแล้วกัน ก็ โอเคนะแต่ว่าโอเคนะ ราคาประมาณนี้นี่ มา insert ให้ดีก่อน insert ให้ดูอีกทีก่อนจะกินนะลิ้นพันกันแล้วอ่ะ ชิมก่อนแล้วกัน ให้ป้าชิมกันเหรอ โอเคเรายังไม่ปรุงเอ้ยแต่เขามีแค่นี้มาอย่างเดียวนะใช่ป่ะ น้ำส้มเขาว่ารสเด็ดอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
เอาอีกแล้วมีเครื่องปรุงมีเครื่องปรุงเดี๋ยวเพิ่งจะเห็นอีกไปหาว่าร้านเขาไม่ให้เครื่องปรุงอีกบ้าบอ <laughs> สวัสดีครับมา กินก๋วยเตี๋ยวเรือกันก๋วยเตี๋ยวเรือหมูบังรถ น้ำรสเด็ดเขามีแต่หมูอย่างเดียวเหรอ
ใช่
อ๋อมีแต่หมูอย่างเดียวด้วยนะเพื่อนนะ ไม่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือไก่เหมือนกันเนาะมีแต่เนื้อกับหมูนะไม่ค่อยมีอย่างอื่นนะ เราเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือใส่ไก่บ้างป่ะ จะได้กินหลายๆอย่าง ให้ชิมน้ำก่อน นี่ฮะรสเด็ดจริงหรือเปล่า ครั้งแรกฮะ มันรสชาติดีนะแต่มันจะออกค่อนๆไปทางหวานนิดนึง <coughs> นี่ไม่ได้ปรุงนะลองเส้นนะ เฮ้ย55 บาทถือว่าเยอะนะ ในราคาแบบ Delivery อ่ะเพื่อนๆเพราะว่าร้านอื่นเท่าไหร่นะโบ80ก็มีเหรอใช่ป่ะ70นะ บางร้านนะ80 70นะเตี๋ยวเรือ ลวกเส้นมาถือว่าดีนะเส้นไม่เหม็นหืนด้วย นี่เรากินช้า ไปหน่อยนึงไม่งั้นถ้าเรากินเลยหรือกินที่ร้านจะดีกว่าอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวมันต้องกินร้อนๆ มันหวานนะแต่มันก็ค่อนข้างจะหวานไปทางที่ดีอ่ะเราสามารถปรุงได้ถ้าเราใส่ พริกหรือใส่น้ำส้มไปอ่ะ ก็ดีขึ้นได้ เดี๋ยวปรุงก่อนเดี๋ยวให้คุณโบชิมแบบธรรมดาก่อนไง โอ้ยถือว่าดี ลองกากหมูก่อน ทานด้วยกันเพื่อนๆ ขออนุญาตรับประทานอาหารนะป้อนนะขออนุญาตป้อนเพื่อนๆนะ ลืมทุกทีเลย ขอครับ ถ้าหมูกรอบดีไม่หืน ถ้าหืนก็คือเก่าไงบางร้านเส้นก็ลวก หลายปัจจัยนะการทำก๋วยเตี๋ยวบางทีน้ำมันก็ต้องร้อนเส้นมันก็ต้องดีลวกเส้นต้องพอดีนะ ถือว่าดี อาจจะกินที่ร้านอาจจะแค่15 บาทก็ได้นะพอบวกนี้อาจจะเป็น25ไง
เออ20
เนาะ ไม่ก็20 บาท
ไม่บวก5 บาท
ฮะ
20
อ๋อ20เหรอ เขาเขียนไว้เหรอ
ไม่เขาก็ราคาประมาณเนี้ยไม่มีกาก 15 บาทแล้วที่เราเคยมันไม่ได้
กากหมู 15 บาทไงร้านเจ๊จุ๋มมาจำได้ไหม ก็อย่างนี้แหละแต่ตรงนี้เขาเป็นแบบเป็นกากแบบบางๆนะดีๆอ่ะอย่างเงี้ย ไม่รู้เดี๋ยวลองไปกินที่ร้านก็ได้นะเดี๋ยวลอง หมู อันนี้น่าจะเป็นเหมือนหมูตุ๋นนะ เฮ้ยหมูตุ๋นต้องแบบนี้สิวะเปื่อยๆ ลองเส้นเล็กบ้าง เฮ้ยรสชาติดี หมูตุ๋นน่าดีเลย น้ำมันจะออกเหมือนแบบเหมือนน้ำหมูตุ๋นแล้วมั้ง เนี่ยครับหมูเขาจะแบบบางๆเห็นไหมดีนะ ก็ถ้า20 บาทมันก็แพงไปนะแต่ว่าอาจจะ15 บาทถ้าเราไปกินที่ร้าน แต่ก็ไม่แน่หรอกอาจจะ20มันก็ประมาณก็โอเคอ่ะ แป๊บนึงขอว่า หมูตุ๋นชิ้นใหญ่นะเคี้ยวนานเลย อ๋อโบเขาชอบกินหมูชิ้นเนี่ยนี่หมูชิ้น อันนี้เส้นใหญ่ยังไม่ได้ชิมอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆเส้นเล็กอ่ะ มันต้องกินเลยไงไม่งั้นเส้นมันจะติดนะเวลามาตอนแรกมาถึงก็ร้อนๆแล้วกว่าต่อจะได้ถ่ายก็20 นาทีอ่ะแต่มันก็ยังร้อนอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟได้ เฮ้ยยังไม่ได้ชิมลูกชิ้นเว้ยแป๊บนึง เนี่ย เราแบบจะชิมเทคเดียวแล้วเดี๋ยวให้คุณโบชิมไงนี่ ลูกชิ้นเป็นไงนี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมูแท้ไม่ใช่แป้ง แต่การถั่วงอกอ่ะคุณโบเขาไม่ชอบ ก็หวานจริงอะนะ ลองหมูชิ้นเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวหมูชิ้นไปลองเส้นใหญ่มาลองเส้นใหญ่บ้าง สลับ มันก็คงน้ำรสชาติเดียวกันนะแต่ว่าหนูเส้นนะ เส้นใหญ่ เฮ้ยแต่ทำไมน้ำเส้นใหญ่มันเหมือนแบบ มันดูหวานน้อยกว่าแล้วมันทำไมมันออกเปรี้ยวๆอ่ะเปรี้ยวนิดๆแล้วน้ำเส้นใหญ่มันทำไมดูเยอะกว่า ดูดิ เดี๋ยวหก มันดูดน้ำปะวะ เนี่ยลองดูเดี๋ยวน้ำเส้นใหญ่มันดูเจิ่งนองก่อนนะเห็นไหมแต่น้ำเส้นเล็กมันดูแห้งกว่าเห็นปะแต่มันอาจจะเป็นเพราะน้ำเส้นเล็กมันอาจจะดูดน้ำดีกว่าเส้นใหญ่นะมั้ง คุณโบชอบกินเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ กินได้หมด
เส้นเล็กค่ะ
เราชอบกินเส้นเล็กวะไม่รู้จักจำเลยวะว่าเมียกูกินเส้นเล็ก นี่หมูตุ๋นเอาไว้ให้เขาชิมอ่ะ ชิมเส้น เส้นใหญ่อร่อยอร่อย เส้นไม่ติดเลย อ๋อเราจะชิมหมูชิ้นใช่ไหม หมูชิ้น เฮ้ย55 บาทต่อว่าดีนะร้านนี้ดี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 แต่ว่า เดี๋ยวลองปรุงแหละปรุงแหละน่าจะปรุงได้เพราะว่ามันออกหวานนิดนึงต้องให้คุณโบชิมว่ะปากมันไม่เหมือนกันในหมูชิ้น หมูชิ้นดี แล้วก็ชอบตรงกากหมูนะดีจริงเอาเพื่อนมาเอาแบบ ถ้าตอบปรุงอ่ะเปรี้ยวเค็มเผ็ดอยู่แล้วเนี่ยน้ำส้มอ่ะเดี๋ยวให้คุณโบลองชิมแบบธรรมดาก่อนเดี๋ยวเราค่อยปรุงกัน เส้นใหญ่เส้นเล็กแล้วแต่ชอบเส้นหมี่เส้นใหญ่เขามีทุกเส้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บะหมี่ก็เหมือนกันนะการลวกก็ไม่เหมือนกันบางคนก็ลวกแป้งแบบ ติดเส้นหมี่เยอะบางคนก็ลวกแบบ โอ้มันอยู่การทำก๋วยเตี๋ยวมันอยู่ที่การลวกเส้นแล้วก็น้ำร้อนร้อนเนี่ยน้ำซุปเนี่ยสำคัญ วัตถุดิบรวมก็ต้องแบบดีอ่ะแต่ต่อให้วัตถุดิบเขาดีมากแล้วก็เส้นเขาดี น้ำเขา ตอนนี้คือความรู้สึกต่อคือน้ำเขาหวานไปนิดนึงแค่นั้นเองอย่างอื่นคือดีหมดเลยเดี๋ยวให้คุณโบชิมบ้างความรู้สึกของเขาเป็นไงลองดู อ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเพราะเขาปรุงมาเหรอปะ
แต่เขาชิม เขาเขียบอ่ะ
เขาปรุงมา
ก็รสเด็ดไงเนี่ยมันมีรสชาติอยู่แล้วในตัวเธอชิมน้ำก่อนสิ ชิมก๋วยเตี๋ยวชิมน้ำก่อนอยู่ดีไปตักเส้นตักอะไรมากินก่อนบ้าเปล่า
อืม
เป็นไงรสชาติน้ำ
หวานหวานนิดหน่อย
ฮะ
หวานนิดนึง
พูดดังๆ
ก็หวานนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แย่นะเขากินได้แบบนี้
แอบอยู่ในคอรีวิวให้เขารู้ หวานนิดนึง
แต่รสนี้เขาก็กินได้นะ อืม อืม แต่ถ้าปรุงหน่อยก็ดีเนาะ อืมดีนะ หมู อืม
อะไร
ดี
อะไรดีบ้างล่ะ
ก็ดีหมดอะ แต่ว่ามันมีกลิ่นผักนะเขาไม่ชอบ
ไม่ชอบกินผัก
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับผักตีหมายถึงรวมอย่างอื่นเธอไม่กินผักคนอื่นเขากินไงผักอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือมันก็ต้องมีกินผักอยู่แล้วเขาจะใส่ถั่วงอกใส่ไอ้เนี่ยมันมีอยู่แล้วมีอยู่แกคนเดียวเป็นโรคไม่กินผักเนี่ยอ่ะ แล้วลองลูกชิ้นดูดิอ่ะ
ลูกชิ้นโอ้ อืม ลูกชิ้นก็ได้อยู่นะ ไม่ถึงกับ อร่อยมากแต่ก็ไม่ได้แย่
ก็พอๆเหมือนที่ป้าซื้อมาแหละ
อืม
ลูกชิ้นหมูแหละเนี่ยหมูเยอะกว่าแป้งอ่ะอันเนี้ย
อืม อืม อืมรวมๆดีนะ
ใช่ต้องปรุงสักหน่อยหนึ่งอ่ะลองกากหมูดูดิ
ใช่
แล้วเดี๋ยวลองเส้นเล็กดูน้ำมันเป็นไง น้ำหวานนิดนึง
หวานนิดนึง
แต่น่าจะปรุงได้อยู่มันน่าจะปรุงขึ้นอยู่เพื่อนอ่ะ
หวาน อืม ดี กรอบ
กากหมูเป็นไงสัมผัสรสกากหมูเป็นไง บาง
บางกรอบ
แล้วมันเหม็น
อร่อยไม่หืน
ใช่
ใหม่ใหม่
แล้วตัวเส้นเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงมีกลิ่นหืนลวกพอดีไหมหรือยังไง
ดี ก็แบบเส้นดีอยู่นะแต่เขา ไม่ชอบเส้นแบบนี้เท่าไหร่ เขาชอบเส้นเละกว่านี้
ทำไม ชอบเส้นเละ
ใช่ใช่ชอบเส้นเละ
ๆมึงก็ไปต้มกินเองเหอะเส้นเละๆอ่ะ
เอ้า ก็ เขาก็ว่าไม่ดีแต่เอ้ยเขาไม่ได้บอกว่าไม่ดี
เส้นนี้มันเป็นหนึบๆเหมือนเป็นเส้นจันทร์มั้งชอบกินเส้นเหลวๆเงี้ยเหรอ
อืม อ่ะลองนี่ เหรอ
มันไม่เหมือนคนอื่นเขาอ่ะ
ใช่เอาคนเรามันจะเหมือนกันหมดได้ไงวะ
เอาจิ้มเอา
ชิมน้ำก่อนนะ
ไป จะไปเข้าไมโครเวฟแล้วเมื่อ เดี๋ยวดู
อืมรสชาติไม่เหมือนกันจริงนะอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเออ
ไม่เหมือนกันรสชาติไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงไหม
เออจริงจริง ใช่ใช่อันนี้ดีกว่า
อาจจะเป็นแบบ นั่นแหละเส้นการลวกเส้นหรืออะไรเงี้ยมันจะมีส่วน หรือเขาอาจจะปรุงไม่เหมือนกันก็ได้นะ
อืม
เนาะ ชอบอันไหน
อืมอันนี้ดี
ใช่แต่เธอไม่ชอบกินเส้นใหญ่
ฉันกินได้แต่ถ้าถามฉันว่าฉันชอบอันไหนฉันชอบเส้นเล็กมากกว่า อืมอันนี้ดีกว่า
ลองยังหมูตุ๋นน่ะ
อืมอืมลองดูก็โหดู
ตัดเด็ดชิ้นมันใหญ่
สัมผัสแรกคือแบบ นิ่มนวลมากดูดิโหดูดู
นิ่มนี่หมูตุ๋นคือเมื่อวานเราซื้อก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นมาเมื่อวานมันคนละ feel กันน่ะ
เออดูดิ
เนี่ยหมูตุ๋นมันต้อง feel นี้
มันต้องอย่างนี้เออ
มันต้องละลายในปากได้เลยคือเขาตุ๋น้น่ะเนี่ยรสชาติเขาเหมือนน้ำตุ๋นยาจีนจริงๆนะมันจะออกแบบหวานๆอย่างนั้นน่ะตุ๋นยาจีนน่ะ
ดูโอ อืม อันนี้ดี
ใช่หมูตุ๋นดี
อืมเยี่ยมเลย
ให้กี่คะแนน
เก้า
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ให้9คะแนนทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กเหรอ
ใช่
แล้วกากหมูให้กี่คะแนน
กากหมูใส่ไปเลย10
ให้ไปเลย10เนาะอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวโซนแถวตลิ่งชันนะใครอยู่แถวๆนี้ลองสั่งได้เพื่อนเนี่ยต่อก็อยู่จรัญ37ต่อสั่งโซนตัวเนี้ยเขาก็ส่งประมาณกี่นาทีวะก็แล้วแต่คิวเนาะ
น่าจะคนเยอะ
ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะว่างั้นเถอะ
ตอนเขามาไม่นานนะแต่ตอนทำอ่ะ
เขาอาจจะรอคิวนานเพราะว่าน้ำมาถึงยังร้อนอยู่เลยเพื่อนๆดีนะถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่
นาน ใช่ ซ้ำได้อีก
ซ้ำได้ร้านนี้คือเราไปกินที่ร้านก็อาจจะดีกว่าเดี๋ยวเขาลองดูแล้วกัน ชื่อร้านบังรถเดี๋ยวสงสัยมากเลยบังรถคือมึงไปจอดรถบังหน้าร้านเขาหรือยังไง
บังรถคืออีหยังเนาะ
หรือเราเฮ้ยอย่าจอดรถบังร้านกูอย่าบังรถกูอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยหรอ
จ้ะ
แต่เขียนว่าบังบอใบไม้เลยนะบังเอาเรียกแบบบัง
บังเหมือนอาบังอ่ะ
อาบัง
แล้วก็รถเหมือนรถ
รถขี่ของเราใส่โอเคครับประมาณนี้
รถมอเตอร์ไซค์อืม
ให้9คะแนนเนาะ
เก้าจ้ะ
แต่ต่อก็ต่อให้8นะรสชาติเรื่องน้ำแต่ว่า ให้ 8.5 ก็ได้ คือว่าความปริมาณมันก็โอเคนะในการสั่ง Delivery เนาะถ้ากินที่ร้านอาจจะ45หรือ50อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืม
เนาะ มันก็คงจะบวก หรือว่าบวก5บาทก็ไม่รู้แต่กินที่ร้านอาจจะ50เนาะ
5 บาท 10 บาท
เพราะมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นเนาะอาจจะบวกแค่5บาทก็เหมือนที่โบบอกอันนี้อาจจะที่ร้าน20บาทอะไรเงี้ย โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวต่อเอาไปทำเส้นให้ร้อนแล้วขอ แต่จริงๆอยากได้ feel แบบลองปรุงดูว่ารสชาติมันจะยังหวานอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราต่อลองปรุงก่อนก็ได้นะแป๊บนึงขอปรุงแป๊บนึง ขออนุญาตปรุงแป๊บนึง มา เอาไปวางไว้แล้วก็ ลืมกดหยุดเวลาเพื่อน นะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดออกแล้วกันนี่ คือแบบ เราไปเว็บมาเมื่อกี้นี่เห็นไหมได้ยินเสียงคุยกันไหม ซื้อไมโครเวฟมาไงแล้วแบบมันมองไม่เห็นอะไรเลยเพื่อน มันก็เลยสำคัญไงเรื่องการเวฟบางทีมันเวฟเกินเวลามันก็ไม่ดีเวฟช้ามันก็เสียเวลาไงเพื่อนอ่ะเดี๋ยวลองให้เขาชิมเดี๋ยวเราชิมรสชาติเป็นไง ได้ยินไหมคุยกันอ่ะนี่ น้ำส้มเขาจะออกหวานๆนิดนึงอ่ะ ปรุงแล้วนะ เดี๋ยวชิมหน่อย ก็ใส่นิดๆหน่อยๆไม่ได้ใส่เยอะน้ำปลานิดนึงน้ำส้มหน่อยนึงพริกป่นหน่อยนึง ชิม มันก็ยังหวานอยู่นะ ก็มันดีขึ้นแหละ เส้นพอไปเวฟปุ๊บมันก็ ดูดีขึ้นเห็นไหมเส้นแบบดีขึ้นอ่ะ ก็บอกแล้วเราสามารถเวฟได้ให้เส้นมันดีขึ้นได้ อันนี้น่าถูกใจเขาละเส้นเละ เส้นเละอย่างเงี้ยมันต้องเอาไปเวฟก่อนเส้นจะเละแบบนี้ไง ไม่งั้นก็ต้องปล่อยให้มันอืดก่อนเส้นถึงจะเละไง ปกติเขากินคนปกติเขากินกันนะที่เขาชอบเส้นมันจะ เป็นเหมือนเส้นจันทร์หนึบๆนะลวกแบบพอดีใสๆอย่างเงี้ย ก็อย่างบอกมันก็ชอบแล้วแต่ชอบ แต่หมูตุ๋นก็ดีจริงๆ หมูตุ๋นดี เอาปรุงก็ดี นี่เลยโรยกากหมูด้วยก่อนเพื่อนอย่างงี้นะ ไปกินแบบ เนี่ย full option ครับผมไม่อ้วนวันนี้อ้วนวันไหนอ่ะชิมเลยครับ ไม่ต้องวันดีเท่านั้นเดี๋ยวนึกวันนี้อีก
กินน้ำก่อน
อ่ะชิมดูดิรสชาติดีขึ้นไหม ชิมน้ำอย่างเดียวอย่าเพิ่งตักกากหมูเพราะกากหมูมันเค็ม
อืม อืมดีขึ้นดีขึ้น
เป็นไง
เออแต่ก็ยังหวานอยู่นะ
ใช่มันก็บอกว่ามันหวานคือปลากินปลารู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติถ้ามันปรุงแล้วไม่หวานมันก็จะมีแต่นี่มันก็ยังหวานอยู่อ่ะกินไปเส้นเล็กๆกินไปเลยน่ะ ใน feel ที่แกชอบอ่ะมันคือเส้นอืด ไงเส้นชอบยัง กินเส้นยัง
มันจะมีร้านหนึ่งที่แบบเส้นมันจะ นิ่มๆเละๆมันไม่ได้เละแบบเพราะว่าปล่อยอืด
อ๋อนิ่ม เหรอ
เราอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
เส้นมันก็คงมีหลายที่อ่ะเพื่อน
ใช่ใช่
เป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นแต่ก็ยังหวานอยู่
ใช่ยัง
ถือว่าโอเคนะก็ปรุงก็ดีขึ้นก็ยังให้9เหมือนเดิมเนาะ
ใช่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอเคประมาณนี้แหละเพื่อน <laughs> ถือว่าร้านนี้ ก็ดีฮะเดี๋ยวดูก่อนว่าต่อไปตัดหรือเปล่าถ้าไม่ตัดก็ ปล่อยยาวเหมือนเมื่อกี้นี้ก็
ควรตัด
ตามนั้นควรตัดอ่ะ โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องไปตัดกันก่อนแล้วกัน ก็ร้านบังรถครับผมก็ต่อก็ให้เท่าเดิมแหละ 8.5 เพราะว่ามันจะออกหวานไปหน่อยนึงแต่ถ้าคนติดหวานก็ชอบนะหรือคน ติดสมุนไพรก็น่าจะชอบนะ <laughs> ผมไม่ได้ติด <laughs> ผมไม่ได้ติด <laughs> แต่ผมจ่ายสดอย่างเดียว <laughs> ไปแล้วครับร้านบังรถบ๊ายบาย เฮ้ยมึงอย่าจอดรถบังหน้าร้านกูเฮ้ย อ่ะนี่พาร์ทเส้นใหญ่เพื่อน น่ากินนะ คำว่าไปไม่มีอยู่จริง <laughs> มีของหวานไหม เปื่อย ถ้วยเนี้ย ใส่พริกเยอะกว่าถ้วยเมื่อกี้นี้โหแต่เรื่องหมูตุ๋นนะให้ติดเลยหมูตุ๋นแบบตุ๋นดีมาก น่าจะใช้ระยะเวลาการตุ๋นนานอยู่อ่ะ โรยกากหมูมาก เส้นใหญ่เนี่ยหวานนิดน้อยกว่า แปลก แต่ก็หวาน แต่บอกแล้วสาวกของหวานนะชอบ ดี 8.5 เท่าเดิมเหมือนกัน แต่ว่า feel แรกมันคือทำได้อะ